เอโยสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็มีน้องๆถามมาอีกแล้วนะครับว่า ระหว่างสีด้านกับสีเงา ผมควรจะเลือกตัวไหนดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ผมไม่ฟันธงนะ ผมจะมาแนะนำดีกว่านะครับ ระหว่างสีด้านกับสีเงานะครับ การดูแลมันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ระหว่างสีด้านกับสีเงา แต่ที่ต่างกันแบบเห็นชัดเจนก็คือ สีเงามันจะเป็นรอยแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันดูแลง่ายกว่านะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการดูแลการใช้งานนะครับ อย่างสีเงาจอดตากแดดกับสีด้านจอดตากแดดเนี่ย สีด้านจะซีดกว่า ซีดไวกว่าสีเงานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรอยแล้วว่ามันจะเห็นชัดมากเลยนะครับสำหรับสีด้านนะ ส่วนสีเงาอ่ะ พวกน้ำยาลบรอยพวกอะไรอ่ะ เราสามารถซื้อมาทำเองได้นะครับ ส่วนสีด้านอ่ะอาจจะต้องให้ช่างสีหรืออู่ที่ทำสีเก่งๆทำนะครับ ถ้าเป็นรอยแล้วมัน มันเท่าที่เห็นมานะ มันจะชัด อย่างแรกคือรอยชัด แล้วก็แก้รอยยากนะครับ ระหว่างสีด้านกับสีเงา อย่างรถของผมเอง ก็ที่เลือกมาก็คือสีเงา โดยส่วนตัวแล้ว ชอบชอบเงามากกว่านะครับ คือผมชอบสีขาวด้วยแหละนะ ก็เลยใช้สีเงา เพราะว่าสีด้านสีขาวมันไม่มีนะครับ แต่สีด้านปียี่สิบสองที่เป็นสีแดงอ่ะสวยนะ ยอมรับว่าสีมันสวยนะครับ มันแบบด้านแบบสดๆอ่ะสวยดีนะครับ การที่จะเลือกมันก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบแบบไหน แต่ทีนี้ถ้าเราเอาสีด้านมาแล้วเนี่ย ต้องรับได้จุดหนึ่งว่าเป็นรอยง่ายนะ แล้วก็ดูแลยากนิดนึงนะครับ อาจจะต้องระแวดระวังในการจอด การใช้งานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สีเงาเนี่ย เวลาแฟนผมซ้อนเนี่ย ช่วงการตกด้านหลังเนี่ย กางเกงอ่ะเขาจะมาขูดนะครับ บางครั้งไอ้ที่เป็นหมุดตรงกระเป๋าอ่ะ เป็นหมุดกางเกงยีนนะ โดยเฉพาะกางเกงยีนนะ ถ้าเป็นพวกกางเกงสแล็กกางเกงผ้าลื่นๆอ่ะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นกางเกงยีนเนี่ย มันจะขูดแล้วก็เห็นได้ชัด เห็นรอยได้ชัดเลย หมายถึงว่าเห็นว่าเป็นรอยอ่ะ แต่ว่าผมเคลือบแว็กแล้วก็มีน้ำยานะครับ มันก็จะรอยมันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่มาเพ่งจริงๆอ่ะ มันจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเป็นสีด้านเนี่ย ตรงเนี้ยเพื่อนๆเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับ ยังไงก็เป็นรอยนะครับ สองฝั่ง เวลาคนซ้อนขึ้นมาซ้อนนะครับ ถ้าใส่กางเกงยีนด้วยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยเวลาเขาซ้อนใช่ไหม พอพักเท้าลงเขาเหยียบตรงเนี้ย ช่วงขาช่วงน่องอ่ะ เขาจะมาโดนตรงเนี้ย มันทำให้บริเวณเนี้ยสีมันจะด่างก่อนเพื่อนนะครับ สำหรับสีด้านนะ ส่วนถ้าเป็นสีเงาก็แค่เราลงแว็กลงอะไรไว้ ให้มันลื่นๆไว้ เวลามันมันสีกางเกงที่มาสีอ่ะ มันก็จะโดนกับชั้นแว็กก่อนนะครับ ไม่ได้โดนชั้นสีโดยตรงนะครับ แล้วพวก อุปกรณ์การล้างการลงแว็กเคลือบแว็กน้ำยงน้ำยาอะไรเนี่ยสำหรับสีเงาอ่ะมันก็พร้อมกว่านะครับมันมีเยอะกว่ามีให้เลือกเยอะกว่าสีด้านค่อนข้างจะหายากแล้วก็ราคาแพงกว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะอันนี้ อันนี้เล่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับอย่างรถผมเนี่ยผมก็จะดูแลด้วยน้ำยาที่แบบ หาง่ายหาตามท้องตลาดได้ทั่วไปนะครับลงแว็กลงอะไรก็จะ เงาผมชอบในความเงานะแต่ สีด้านอ่ะผม ไม่ไม่เฉยๆกับสีด้านแต่ว่ายอมรับว่าตัวสีแดงอ่ะแดงด้านอ่ะสวยนะครับทีนี้มันก็แล้วแต่การ เขาเรียกว่าอะไรความชอบของแต่ละบุคคลอีกแหละว่า เอ้ยเอาสีเงาหรือสีด้านดีคืออยากให้เพื่อนๆเลือกสีที่ชอบนะครับ แล้วถ้ามันเป็นสีด้านที่ชอบก็อยากให้เน้นการดูแลแล้วก็เอาใจใส่นะครับไม่งั้นมันก็ จะเป็นรอยแล้วก็ ด่างง่ายนะครับ อย่างเนี้ยสีเงาคือผมชอบที่ว่าเวลากลางวันหรือกลางคืนเวลามันโดนแสงไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือว่าแสงไฟนีออนตามถนนนะมันดูเงานะครับมันสวย ชอบตรงความเงาของมันมันทำให้รถดูใหม่ตลอดเวลานะครับส่วนสีด้านอ่ะถ้าขี่กลางวันอ่ะมันก็สวยนะแต่พอขี่กลางคืนแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ได้เห็นความสวยของสีด้านมากมายนะครับ แต่ว่ากลางวันอ่ะเวลาขี่กลางวันอ่ะสวยจริงนะครับแต่ถ้าเป็นสีเงาในกลางคืนเนี่ย เวลามันสะท้อนกับแสงไฟหรือว่าไปจอดอะไรเงี้ยผมชอบที่มันแบบมันเงามันสวยนะครับแล้วก็มันดูแล รักษาได้ง่ายกว่านะครับ โดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะมันไม่มีผิดมีถูกนะครับมันไม่ใช่ว่าสีเงาจะดีกว่าสีด้านหรือสีด้านจะดีกว่าสีเงานะมันอยู่ที่ที่การใช้งานของแต่ละบุคคลความชอบของแต่ละบุคคลนะครับก็แค่อยากแนะนำว่าถ้าซื้อสีด้านมาก็ให้ดูแลให้ดีหน่อยนะครับ ดูแลต้องต้องใส่ใจกับมันนะครับไม่งั้นรถมันก็จะดูเก่าไวกว่าสีเงานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะครับก็ฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคลิปสาระดีๆอีกมากมายหรือว่าใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วก็มาทำคลิปตอบอะไรประมาณนี้นะครับลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ